สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีหม้อหุงข้าวมินิ หน้าตาแปลกๆมาให้ตรวจซ่อม เจ้าของบอกอาการ ไม่ร้อนไฟ ไม่ติดเลย ลองเทสดูที่เสียบปลั๊ก แล้วก็ ลองกดดู ไม่มีสถานะไฟขึ้นเลย เรามาทำการตรวจเช็ค ไปทีละขั้นตอนการครับ เริ่มแรกมาตรวจเช็คที่สายไฟ AC ที่เสียบเข้าหม้อก่อนว่ามีการขาดในหรือเปล่า ตรวจวัดดูแล้วสายไฟ ปกติดีไม่มีการขาด ขั้นตอนต่อมาก็มารื้อเครื่องดูครับ ว่า ต่อจากสายไฟเข้ามาแล้วมีอะไรเสียหายบ้าง นี่ก่อนรื้อเราก็มามาร์ก จุดไว้ก่อนกลัวประกอบ ไม่ตรง ที่เดิม ขันน็อตออกแล้วมันแกะยังไงวะเนี่ย เพิ่งเคยซ่อมนะรุ่นเนี้ย กระแทกใส่พุงปุ๊บ เด้งออกเลย <laughs> ก่อนอื่นก็วัด ส่วนต่างๆก่อนวัดที่สวิตช์ กดหุงสิ ก็โอเคสวิตช์ไม่ได้เสียหายอะไร มีการต่อถึงกันดี วัดฮีเตอร์ก็โอเคฮีเตอร์ก็ไม่เสียเข็มกระดิกแล้ว ต่อมาวัด ชุดอุ่นก็โอเคมีโอห์มขึ้นนะครับ แล้วก็ ต่อมา เราก็วัดที่ชุด เทอร์โมฟิวส์ปรากฏว่าไฟมันขึ้นนะครับ ไม่มีเสียงตี๊ดๆเลย ทีนี้เราก็มารื้อแกะ ดูรู้จุดเสียแล้ว นี่เลย เทอร์โมฟิวส์ของเขาจะอยู่ ในเส้นนี้แหละ มีท่อ หุ้มฉนวน มีปลอกหุ้มฉนวนสวมไว้อยู่แล้วแกะดูกันว่าเป็นยังไง วัดดูแล้วไม่มีเสียงความต่อเนื่องแสดงว่าขาดแล้ว ดูจากการ กายภาพแล้วมีการซ่อมมาครั้งหนึ่งแล้วจากร้านไหนไม่รู้ครับ ไม่ได้ มีการ หนีบ หัวขั้วหัวสายให้แน่นนะครับ เป็นการเอาแค่ ปลายลวด งอทับกันไว้เฉยๆแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ปลอดภัยมันจะร้อนมากแล้วก็ เกิดอัคคีภัยได้ เราควรจะหนีบให้ แน่นหนานะครับสำหรับช่างมือใหม่ที่ตรวจซ่อมหรือเขาอาจจะอุปกรณ์ไม่ครบก็ไม่ว่ากันครับ แต่ทีหลังอย่าทำแบบนั้นอีกนะครับ อันตราย นี่ควรจะมีชุดท่อหุ้มแบบนี้นะครับ หนีบต่อ สวมเข้าด้วยกันเสร็จแล้วก็ ใส่ท่อหุ้มฉนวนเข้าไปเหมือนเดิมครับ เทอร์โมฟิวส์ตัวที่เปลี่ยนออกนะจะมี ค่าอยู่ที่ 130 C เองนะครับ คือหม้อรุ่นนี้เป็นทั้งหุงและก็สามารถต้มได้ ความร้อนอาจจะมากเกินจนทำให้ฟิวส์หน้าขาด ปกติหม้อหุงข้าวจะใช้ 150 ขึ้นไปนะครับ เท่าที่เคยตรวจซ่อมมาหรือ 145 ขึ้นไปอย่างต่ำตัวนี้ผมก็เลยเพิ่มค่า C ขึ้นไปเป็นจาก 130 เป็น 167 C นะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องใช้ความร้อนสูงในการ ตัดกระแสนะครับ ป้องกันหม้อไหม้อะไรเนี่ย ดูลักษณะแล้วประกอบเสร็จแล้วครับ เก็บอุปกรณ์เคลียร์พื้นที่นิดนึง ป้องกันการตุ้มตาม <laughs> ลองเสียบไฟดูครับ สำหรับพ่อบ้าน DIY ก็แก้ไขปัญหาเองได้นะครับไม่ยากอาการนี้ ลองเอาน้ำใส่แล้วก็ ลองเทสดูมีไฟขึ้นแล้ว ไฟเขียวไฟแดงขึ้นปกติแล้วทีนี้ก่อนทีแรกนี้ไม่มีไฟเลย กดน้ำดูโอเคน้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำนิดเดียวเพื่อทดสอบ โอเคหม้อร้อนปิด เป็นปกติแล้ว ส่งงานได้ครับขอบคุณที่รับชมครับ